สบายดี เป็นคำทักทายของ ของลาวใช่ไหมฮะที่ที่จะถ้าเป็นบ้านเราก็จะสวัสดีอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะแต่ของลาวนี่ก็จะสบายดีนะครับ วันนี้เนี่ยเราจะมาเรียนรู้เรื่องสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวกันนะครับ ลาวนี่เป็นประเทศเพื่อนบ้านของเรา แล้วก็มีอะไรหลาย ๆ อย่างที่คล้ายกันมากเลย โดยเฉพาะเรื่องภาษาเรื่องวัฒนธรรมนะครับ เราจะมาเรียนรู้กันนะครับ แล้วก็พ่วงให้อีกหนึ่งประเทศนะฮะก็คือกัมพูชานะครับสองประเทศครับวันนี้ที่เราจะมาเรียนรู้กันนะครับ เดี๋ยวไปชมคลิปกันครับ
ประเทศลาวและกัมพูชา
ประเทศสาธารณรัฐประชาธิปไตย ประชาชนลาว เป็นประเทศที่ไม่มีอาณาเขตติดต่อทะเล การพัฒนาประเทศจึงทำได้ยาก มีอาณาเขตทางทิศเหนือติดกับประเทศพม่าและประเทศจีน ทิศตะวันออกติดกับประเทศเวียดนาม ทิศใต้ติดกับประเทศกัมพูชา และมีอาณาเขตติดต่อกับภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทย ลักษณะพื้นที่ทางทิศเหนือของประเทศเป็นภูเขาสูงและป่าทึบ ทางตะวันออกเป็นทิวเขาแบ่งพรมแดนระหว่างลาวกับเวียดนาม ยาวไปถึงภาคใต้ ทางด้านตะวันตกเป็นที่ราบลุ่มแม่น้ำโขงต่อเนื่องไปถึงพรมแดนไทย และทางใต้เป็นภูเขาสูง ความเป็นมาทางประวัติศาสตร์ของประเทศลาว เป็นเรื่องที่ปรากฏในตำนาน เมื่อพระเจ้าชัยเชษฐาเป็นผู้รวบรวมอาณาจักรลาวให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน จนถึงรัชสมัยพระเจ้าฟ้างุ้มที่ได้รวบรวมและก่อตั้งอาณาจักรล้านช้างขึ้นในพุทธศตวรรษที่ สิบเก้า จนกระทั่งพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบเอ็ด อาณาจักรล้านช้างแตกแยกออกเป็นสามส่วน คือหลวงพระบาง เวียงจันทร์ และจำปาสัก ต่างเป็นอิสระไม่ขึ้นต่อกัน และชิงความเป็นใหญ่ ทำให้อาณาจักรลาวทั้งสามส่วนตกเป็นประเทศราชของไทย ในยุคจักรวรรดินิยม ลาวตกเป็นประเทศอาณานิคมของฝรั่งเศส จนหลังสงครามโลกครั้งที่สอง เมื่อฝรั่งเศสรบแพ้เวียดนามที่เดียนเบียนฟู ลาวจึงได้เอกราชกลับคืนในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด หลังจากนั้นก็มีเหตุแย่งชิงอำนาจทางการเมืองในราชอาณาจักรลาว จนกระทั่งพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด พรรคประชาชนปฏิวัติลาวได้เข้าปกครองราชอาณาจักรลาว และสถาปนาประเทศเป็นสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ปัจจุบันประเทศลาวมีการปกครองระบอบคอมมิวนิสต์ มีพรรคการเมือง พรรคประชาชนปฏิวัติลาวเป็นพรรคการเมืองเดียวที่ปกครองประเทศ มีนายจูมมะลี ไสยสอน เป็นเลขาธิการใหญ่พรรคและประธานประเทศ และมีนายบัวสอนบุปผาวันเป็นนายกรัฐมนตรี คุณครูคะ ประเทศลาวมีชื่อว่าสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว แต่ทำไมถึงมีการปกครองแบบคอมมิวนิสต์ล่ะคะ ที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะประเทศของเขานั้นถือว่าการปกครองแบบสังคมนิยมเป็นประชาธิปไตยรูปแบบหนึ่ง แต่ที่เขาเน้นจริงๆคือหลักของความเสมอภาค เนื่องจากมีความเชื่อว่าสังคมมีระบบชนชั้นและชนชั้นกรรมาชีพกับชาวนาจะมีมากที่สุด และรัฐบาลก็คือตัวแทนของคนชนชั้นเหล่านี้ค่ะ หนูเข้าใจแล้วค่ะคุณครู ถ้าอย่างนั้นพิมพ์พูดถึงด้านเศรษฐกิจของประเทศลาวต่อได้เลยค่ะ เศรษฐกิจของลาวขึ้นอยู่กับเกษตรกรรมและอุตสาหกรรม โดยเฉพาะอุตสาหกรรมพลังงานไฟฟ้า ซึ่งถือเป็นอุตสาหกรรมหลักที่สร้างรายได้ให้กับประเทศ ทรัพยากรที่สำคัญได้แก่ ไม้ ดีบุก ยิปซัม ตะกั่ว หินเกลือ เหล็ก ถ่านหินลิกไนต์ และแหล่งน้ำผลิตไฟฟ้า ประชากรของประเทศลาวประกอบด้วยชนเผ่าต่างๆ หลากหลายเชื้อชาติ แบ่งเป็นสามกลุ่มใหญ่ คือลาวลุ่ม เป็นชาวลาวที่อาศัยอยู่ในเขตที่ราบ ลาวเทิง เป็นลาวที่อาศัยอยู่ในเขตที่ราบสูง และลาวสูง เป็นชาวลาวที่อาศัยอยู่ในเขตภูเขา ภาษาที่ประชาชนในประเทศใช้ติดต่อกัน คือภาษาลาว และนับถือศาสนาพุทธเป็นศาสนาประจำชาติค่ะ เก่งมากค่ะ
เอาล่ะครับน้องๆรู้จักกับประเทศลาวกันไปแล้ว เรามาพักทำกิจกรรมกันสักครู่นะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็กดปุ่มกิจกรรมที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เลย
ต่อไปครูขอเลือกประเทศกัมพูชา ซึ่งผู้นำเสนอข้อมูลคือวิน เรามาฟังกันเลยนะคะ
ประเทศกัมพูชาหรือราชอาณาจักรกัมพูชา มีอาณาเขตติดต่อกับภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคตะวันออกของประเทศไทย ทางทิศเหนือติดต่อกับประเทศลาว ทิศตะวันออกติดต่อกับประเทศเวียดนาม และทิศใต้ติดต่อกับอ่าวไทย พื้นที่ทางตอนเหนือและตะวันตกของประเทศเป็นที่ราบสูงและภูเขาสูง ส่วนตอนกลางและตอนใต้เป็นที่ราบลุ่มแม่น้ำโขง ซึ่งมีแหล่งปลาน้ำจืดขนาดใหญ่อย่างทะเลสาบเขมรอยู่ด้วย ส่วนทางด้านตะวันออกมีภูเขากั้นเขตแดนประเทศกับเวียดนาม กัมพูชาเคยเป็นราชอาณาจักรที่มีความรุ่งเรืองมาตั้งแต่สมัยพุทธศตวรรษที่ สิบแปด เห็นได้จากปราสาทนครวัด ซึ่งเป็นเจ็ดในสิ่งมหัศจรรย์ของโลก ประวัติศาสตร์ของกัมพูชามีพัฒนาการเริ่มต้นในราวพุทธศตวรรษที่ แปด คืออาณาจักรฟูนัน ซึ่งมีอิทธิพลครอบคลุมภาคใต้ของเวียดนาม กัมพูชา ภาคกลาง และภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย ในพุทธศตวรรษที่ สิบห้า กษัตริย์กัมพูชาได้รวบรวมแว่นแคว้นต่างๆ แล้วตั้งอาณาจักรกัมพูชาขึ้น และสถาปนาเมืองยโสธรปุระหรือเมืองพระนครขึ้นเป็นศูนย์กลาง จากนั้นก็ขยายอำนาจไปได้อย่างกว้างขวาง มีการสร้างศาสนสถานขนาดใหญ่ขึ้นมากมาย เช่น นครวัด นครธม เป็นต้น ดังนั้นการแสดงศาสนสถานขนาดใหญ่จึงเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้อาณาจักรกัมพูชาเสื่อมอำนาจลงในราวพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบ กัมพูชาได้ตกเป็นเมืองประเทศราชของอาณาจักรอยุธยาในช่วงระยะเวลาหนึ่ง ในยุคจักรวรรดินิยม พศสองพันสามร้อยเจ็ดสิบสาม กัมพูชาตกเป็นอาณานิคมของฝรั่งเศสจนถึง พศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ญี่ปุ่นได้เข้ายึดครอง ภายหลังสงครามโลกครั้งที่สอง ฝรั่งเศสได้เข้ามาปกครองกัมพูชาอีก จึงได้เกิดขบวนการชาตินิยมต่อสู้เรียกร้องเอกราชจากฝรั่งเศส แต่ไม่เป็นผลสำเร็จจนกระทั่งกัมพูชาได้รับเอกราชในพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบ แต่หลังจากนั้นก็เกิดปัญหาความแตกแยกภายในประเทศ เกิดการสู้รบอย่างรุนแรงระหว่างฝ่ายที่สนับสนุนการปกครองระบอบคอมมิวนิสต์กับฝ่ายประชาธิปไตย จนกระทั่งพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ความขัดแย้งจึงได้ยุติลง ปัจจุบันประเทศกัมพูชามีการปกครองระบอบประชาธิปไตย โดยมีพระบาทสมเด็จพระบรมนาถนโรดมสีหมุนี พระมหากษัตริย์เป็นประมุข และสมเด็จอัครมหาเสนาบดีเดโชฮุนเซน เป็นนายกรัฐมนตรี เศรษฐกิจของกัมพูชากำลังพัฒนาไปสู่การเป็นประเทศอุตสาหกรรม ในบริเวณที่ราบภาคกลางรอบทะเลสาบเขมร พืชที่สำคัญคือข้าวเจ้า ยางพารา พริกไทย และส่งเสริมให้ต่างชาติเข้าไปลงทุนในกิจการหลายประเภท เช่น การสื่อสาร การท่องเที่ยว เป็นต้น ประชากรส่วนใหญ่เป็นชาวกัมพูชาหรือเขมร ใช้ภาษาเขมรเป็นภาษาราชการ และมีศาสนาพุทธเป็นศาสนาประจำชาติครับ
เห็นไหมครับนักเรียนครับว่าลาวเนี่ยหรือเราเรียกว่าสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวมีความเหมือนกับประเทศไทยเราหลายหลายอย่างเลยทีเดียวนะครับ อย่างที่ครูบอกเมื่อกี้เรื่องภาษานะครับ แต่ว่าการปกครองของลาวเนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็นการปกครองแบบสังคมนิยมนะฮะมีประธานประเทศเนี่ยเป็นประมุขแล้วก็มีนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะครับเป็นหัวหน้ารัฐบาลนะฮะอีกอีกประเทศหนึ่งเมื่อกี้นะครับก็คือราชอาณาจักรกัมพูชา เหมือนกับราชอาณาจักรกัมพูชาก็จะมีลักษณะการปกครองคล้ายๆกันเลยครับกับประเทศไทยเนื่องจากว่ามีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขนะครับแล้วก็มีนายกรัฐมนตรีเนี่ยเป็นหัวหน้ารัฐบาลนะครับเราก็ได้รับอารยธรรมเราก็ได้รับอิทธิพลจากกัมพูชามาพอสมควรเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องความเชื่อหรือว่าภาษานะฮะเช่นคำว่าสดับเนี่ยฮะแปลว่าฟังใช่ไหมครับกัมพูชาเขาก็สดับเหมือนกันเสด็จ เป็นคำราชาศัพท์แปลว่าไป กัมพูชาก็เสด็จเหมือนกันแปลว่าไปนะฮะ ดังนั้นประเทศเพื่อนบ้านของเราเนี่ยนะครับเราจำเป็นที่จะต้องเรียนรู้ครับเพราะว่าเราอยู่ร่วมกันนะครับมันก็จะต้องเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับแล้วโดยเฉพาะตอนนี้เนี่ยก็จะมีพี่น้องที่ มาใช้แรงงานในประเทศไทยเราไม่ว่าจะเป็นทั้งลาวทั้งพม่าแล้วก็ทั้งกัมพูชาเราเรียนรู้เรื่องพวกนี้เราจะได้เข้าใจวัฒนธรรมของเขาที่ไปที่มาของเขาจะได้อยู่ร่วมกันท่ามกลางความหลากหลายได้อย่างมีความสุขนะครับวันนี้ครูลาพวกเราไปก่อนครับเจอกันใหม่ในตอนหน้าสวัสดีครับ